สวัสดีครับผม Pippo TV นะครับ ตอนนี้เราก็กับเกม Hashtag.io นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่าสกิททีวีนะครับ หัวร้อนสกิทเป็นรูปแบบ เหมือนรูปยมบาลอะแล้วก็สกิททีวีแล้วก็ยมบาลสกิท เออนะ ดูครับ แอบเป็นโคตรเนียนเลย อ่าน เออ ติดเหรอ โอ้ดูดูอ่ะ ไอ้นี่เป็นอะไรวะโคตร โอ้โห ปราสาทครับ เราไม่รู้เราจะได้เป็นอะไร ข้อคือพระราชา อาหมู
ไปอาบน้ำไป
พวกบิงแฮม เออเออติด
อาบน้ำก็อยาก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหาอะไรนี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
อีกแป๊บเดียว
ไม่ไม่ชอบเลยว่าขัดไปขัดมาอาบก็อาบเลยไม่เดี๋ยวมาเล่นทีเดียวเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อะไรวะ
จะจะ
เออไม่อยู่กับพ่อไม่เลย เลิก
เดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับขอไปอาบน้ำก่อน โอเคครับขออภัยที่หายไปนานนะเพราะเราไปอาบน้ำด้วยแล้วไม่ เราก็โดนตีตายไปแล้วนะ รีบๆแอบกันเถอะครับผมจะได้บอกจุด นี่ครับจุดเกิดของทีมสนามก็อยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> ผมแอบจุดดูคนแรก โอ้โคตรหาก่อน มันเป็นอะไรกันวะ โคตรเนียนเลย ถัง เป็นถัง นี่คือการบอกนะครับ ถัง เป็นถังชื่อว่า เออเนี่ยเออนั่นแหละ กล่อง กล่องกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้เออ นี่คือการเกณฑ์คนของผมนะครับ โอเคครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ ขอค้นหาข้อมูล เป็นเทพซ่อนมหาไป นี้พม่าน อาจจะเขียนผิดนะครับเพราะผมไม่เก่งไทย ไหนกันเนี่ย เอออะไรเนี่ยนี่อันนี้อันนี้อันนี้ ตรงนี้จะไปไหนล่ะคุณ ไหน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 ตรงนี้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  เออตรงนั้นแหละอีกคนเดียว มันคืออะไรวะเทพซ่อนมหาอะไร ถังถัง ถังตรงนี้ถังตรงนี้ อันนี้ มันคืออะไรวะ เนื้อเนื้อเออเนื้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 อตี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 เนื้อ มาตีเนื้อดิ นี่นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ตีมันดิ ตีมันเลย ไอเนื้อเนี่ย โอเคครับเหลือเทพ ตรงนี้เนี่ย เทพเนี่ย บนกล่อง บนกล่อง มองขึ้นมาข้างบนมองขึ้นมาข้างบน ด่าใครวะ ตรงนี้บนกล่อง บอกว่าบนกล่อง แพ้แล้ว ไอ้ อาอะแหลก ไม่รู้เราได้เป็นอันนี้หรือเปล่านะ โอเคขอเช็คก่อน นะครับ ไอ้ตรงนี้คือมีอันนี้นะ เนี่ยไอ้ตรงพวกนี้ไม่ต้องมาไม่ต้องไม่ต้องมาจำหรอกครับ นี่ครับห้องที่น่าจะจำได้ที่สุดก็คือ อีห้องนี้ครับ อีห้องนี้ ห้องที่มันมีโต๊ะคอมอะอยู่ตรงไหนวะ อ๋อไม่มีนะ จำด้วยจำด้วย โอเค โอเคไปเลย โอเค ไปประตูห้องอะไปประตู ถอยไปดิ เออ อืมไก่ ไก่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ จำได้นะว่ามัน เออ ติดครับ คุณมีเหรอ เอ้ย ไม่รู้อ่ะจำไม่ค่อยได้ เจ๊ะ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  ไม่ เงียบ เนี่ยไก่มันขึ้นไปได้ไง โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งข้างๆ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ